โบ สู้ทำไม่ได้กันเถื่อน โอ้เราวันรับโดราเลยอาจารย์ ใต้เลยกว่าฮัดรำโดรา อ๋อนี่มึงรำโดรา รำเป็นกับเขาเออลูกอ๋อ ต้นมันรู้ซะแล้วอาจารย์นี่แหละผมนี่แหละโกแกงโดราเป็นโยร้องอิง อัน แล้วถึงเจอโดราด้วยอะมึงผมโดรายอดทอง48 อิง เขียนแม่ ไอ้เด็กขรักขรักใจจองก้องมือ มาแต่น้อยชองตั้ง78 อิงก้องมึงไอ้ต้องกลั้นเนี่ย48 อิงก้องมัน กันได้นายตัวนะมึงนะ ใจหลาต้องแน่งๆมาจีน่ากลัว มึงมาอยู่กับนั่งจีดเหยียดแม่งบ่ได้แรงมึงอยู่กับนั่งบูดไม่แรงไอ้เปรตเลยมึง เจอกับนั่งบูดแล้วออกมาไม่รู้กี่จัก ไม่มีแรงแรกกับเดียวแรงมังสักกำกับก็มันหาได้โจกินในครัววะ กันได้มึงมาอยู่กับนั่งจีดบ่ได้แรงมึงไม่แรงแต่เหยียดแม่เปรตนี่ไม่เสียกาตัวกู นั่งบูดมันไม่ปลือเลยมันร้องไห้น้อยนั่งบูดร้องไห้ปลือปลือไม่ร้องไห้อย่าว่าแต่กูร้องเด็กของงานร้องก็เสียกลั้นแล้วกันนั่น มึงก็จะไปว่าเพื่อน ไม่เกลียดหรอก เฮ้หันมาดีลงมาเพื่อจัน แล้วมึงอัดโดรามึงซ้อมโดราจันไม่หวาหรอกแต่จันตามสักสิ่ง ว่าปั่นปลือแต่ตุ้งในห้องน้ำวัดแต่มันได้รู้อ่ะบาดเด่นกินน้อยกินน้อยแต่รู้ชาติอ่ะลูก ตู้ตั้มกันเปลือไอ้เทวาบาทหลวงต้องตูดไอ้โตอาจารย์ ไอ้แต่อย่างนั้นต้องตูดไอ้โตอาจารย์แล้วในตัวไอ้โตเปลือ ผมมันเป็นโดราไอ้แก้วไอ้มีนตีตับไอ้โตตีบง ไอ้โตตีบงมันอาจารย์ไอ้โตตีบงแล้วถึงเราไม้บงมาที่ตำปลือไอ้โตก็ไปได้บาทดินมาร่องน้อยก็พามาตีบงกลึมบงกลึม แล้วผมบอกแล้วไอ้โตเฮ้ยเหยียดแม่ตีก็มาเอียดเอียดเลยห้าชีกวนมาโอ้ก็ทำไม้บงไอ้เปรตก็ไปได้นิ้วกลึงซ้ำ ได้นิ้วกลึงซ้ำครับมันตีกับนิ้วกลึงซ้ำกินว่าบาทดินลูชาติเนี่ยอาจารย์ แล้วไม่ได้ตำปลือเลยมาเอียดเอียดบตีไม่ดัง กูต้องตีให้ดังแล้วดีกูได้ไม้นิ้วกลึงซ้ำดีกูไม่ได้เล็กลงโอยมันนั้น แล้วอุบาทโยอุบายโตนี่แหม่ แล้วมันเวียนลูกสู้ต่ำเลยกันอย่าต่ำไม่เสื่อม ไอ้โตนูกัดเจียงว่าวันก่อนบันเปลือลูกแต่ไปจวนเด่นกินมาม่ากันนะ เด่นมันจันได้ลูกมาม่ากลางค่ำกลางคืนฮะ ปล่อยเที่ยวเด็กวัดแต่ไปจวนเด่น ไอ้โตมันจันได้ลูก แล้วปลือจันไม่ได้ละจัน มาม่าผมยกไปเสียห้องแล้วยืนบาทบดต้มกินกันเม็ด กันฉันไม่ได้มันต้องไม่เม็ดนะอาจารย์นี่บอกกินของ แล้วจัดมันเวน ไอ้จัวมันเด็กวัดโรไม้แล้ว อันไปนะวัดฉันอุตส่าห์เขียนเอาไว้ว่าคนบอกได้บริจาคว่าของวัดนี้มีแล้วแมวและมาโยมไม่ต้องจะหน้ามาตาไว้ ยังก็เตอิดอินดินเลใส่เงินก็ได้ไม่ก็ดีสีขาว ตัวไอ้เปรตในมือบอนไปเปลี่ยนไปเนี่ย มันไปหลบโซ่เสื้อเอาจอจางเข้าไปใส่ เต้นที่ว่ายันกลายเป็นว่าก้องวัดนี้มีเร็วแมวและมาโยมไม่ต้องจัดอามาตะไว้ อย่างกาเตอิดอินดินเลใส่เงินก็ได้ไม่ก็ดีจีก็เอา แล้วมันเสื่อมเลยลูก พี่มือใครอะลูก <coughs> พี่มือมึงพี่มือไอ้มี่ จอยอะลูกอ๋อ งาปนันไงต้อง กูเขียนจริงอันนี้แต่ว่ามึงอันนี้ย้อนเวะ แล้วไม่กูย้อนมาเลยดิ เย็นมึงจะมึงแบบย้อนไปได้ที่มาแค่ไหนไม่รู้ บอกกูว่าไปใจไอ้มีไปเขียนให้ได้โชว์กันว่า ไอ้กูอ่านภาษาไม่ใจออก ไอ้จะมึงไม่ย้อนเนี่ยกูเขียนเกิดตัวไง หันไปมึงย้อนกว่าจง เจ็ดแม่แรงมันนั่นเลยเด่น มึงอยู่ไกลอาจารย์มึงรับไปคนที่กูอยู่แค่มือเหยียดแม่งแกตบกูรูดเลย เรียบร้อยเหยียดแม่งทำไรพออาจารย์ยับที่ได้โทษเพื่อนอยู่ เอ้ไอ้ตอง เรือจัน แล้วถึงวันก่อนนี่คนมากวองยันว่าพันเรือ เสียงวัดรูปไปยืนบ้านแหละยืนบาดบ้าเรือลูก เสียงว่าเด็กวัดอยู่ตัวนึงไม่รู้ไอ้ตัวน้อยเอาคว้าบาดกวัดว่าเจ้าเลิน นะ ตัวน้อยอะลูก ตาเรื่องอันหน่อยตัวจัน สอยอะลูกไอ้ตัว ปัดพื้นเต็มงอบาดกวัดว่าลูกเจ้าเลินนะลูก คือมันพันนี้เลยอาจารย์ บอดีวันนั้นผมมายืนบาดกับเดิน พอเดินไปถึง เจ้าเลินไม่รู้ทำไมไร ข้าวก็ไม่หุงแกงก็ไม่หุง พอเดินไปถึงกับเดินเจ้าเดินว่าบนเดินบนก่อนวันนี้ไม่เลยบอกผมว่าไม่เลยแบบพันไปเลยตายทุนแม่ไก่ขวักสองลังนู้ ถือว่าหอกขวัดหัวกับคว้าบาท อะไรมันเปลืออยู่วันนั้นนะ อย่าเดี๋ยวเรือแรงวัดมันเสียหายมันเสียเจอลง ทำไรยายวัดมันเสียเจอเสียเสียงที่ลูกทุฮะ แล้วลูกเคยมาลูกมึงดังให้เรียบร้อยดิ เคยมาจัง งอนในกนาตีสนทนา ในขณะที่สนทนานังปาตีก็พอดีองค์ชาย โนเสด็จจากควายมา กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพ หวัดดีลูก ภิญโญ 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 น้อยแล้วนี่เป็นใครเดินทางมาจากไหนอะลูก ที่เดินทางมาถึงวัดเชียงลาด มีธุระอะไรพันพรือ คือวันนี้อาจารย์ พอดีองค์เหนือหัวแสงสุวรรณ ใช้ผมนี่เนี่ย พาองค์ชายเทพฤทธิ์มาฝากท่านอาจารย์ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์นี่จะรับไว้ไหม พระเจ้าค่ะ สะดวกไหม แล้วพันพรือแต่พาเจ้าฟ้าชายเทพฤทธิ์มาละ อีบวชเลยลูก ไม่ พระเจ้าค่ะ เอาไม่บวชแล้วถึงฝากมาทำอะไร อีบวชอีเรียนอีทำอะไรอะลูก คือวันนี้เนี่ยอาจารย์ เจ้าฟ้าชายเทพฤทธิ์ตอนนี้วิกลจริต อ๋อ นี่พระเจ้าฟ้าชายมีพระอาการวิกลจริตปานนั้น อันนี้มันยัง ฮะ เจ้าฟ้าชายทำท่าวิกลจริต หม่อมพ่อฤาชายผมนี่เนี่ยพาเจ้าฟ้าชายมาหาหลวงพ่ออาจารย์ เพื่อให้หลวงพ่ออาจารย์เนี่ยทำการรักษาได้ไหม ไอ้เดี๋ยวพรือไม่ได้ล่ะลูก กราบนมัสการหลวงพ่ออาจารย์ที่เคารพ ภิญโญ ภิญโญลูก แล้วไหนเห็นว่าวิกลจริต คือวันนี้นะอาจารย์ เจ้าฟ้าชายวิกลจริตมั่ง ลางทีกันดี ลางทีกันร้าย ไม่พรือ ไม่พรือ ให้เจ้าฟ้าชายพำนักพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวอาจารย์ช่วยบำบัดรักษาให้เอง ไปถ้าเดินทางไปบอกองค์เหนือหัวว่าไม่ต้องทุกข์พระทัย ต้องปานนั้นผมกราบนมัสการลาพระอาจารย์ ก้าวมาแก่ๆ ที่ลูก กราบนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ แล้วนี่เธอพอจำได้ไหม อาจารย์เองก็ไม่ได้ถามเล็กเดียว ว่าพระอาการเป็นพันพรือมั่ง วิกลจริตอยู่เทียมไหน พอได้รักษาถูก ก็ลองยังแลว่าพันพรือ เจ้าฟ้าชายเทพฤทธิ์ครับหลวงพ่ออาจารย์ แล้วตึงนี่แต่เดินทางมานี่ปั่นเปลือลกวิกลจริต ใครว่าผมวิกลจริตครับอาจารย์ผมไม่ได้วิกลจริต เอา แล้วน้อยแต่เดียวซ่านูบอกว่าวิกลจริต แล้วตั้งแต่เดินทางมานี่มาตำปลือผมอยากจะมาขอเรียนกับท่านอาจารย์ อ๋อถ้าปนันได้ลูก มาบำหนักปักป้นแต่เนี้ย อันลังไม่ตานุอาจารย์นี่แนะนำให้รู้จัก โบตู้ตามคนกันหนังให้แหน่งแหน่งรู้จักเจ้านี้เจ้าว่าใจเทพฤทธิ์ ทำความเคารพจะตั้ง อารวะ ด้วยกระหม่อม นายยศทอง กราบถวายบัง ไอ้ไรเร็วก็เด่น ไอ้ไรก็ วัตีก็ไหว เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็เรียกบังไอ้ไรเหรอก็ บังกะโลฮะ บังกะโลมันเด่น ไอ้เจือกูตาแล้วได้มึงรู้หรือบังกะโลไอ้กูเห็นช่อจอเคยแรงโยบังกะโลบังกะโล อัน กูเล่นั่งจักจักวงวงโยเล็กคืนนู้นไม่เล่นั่งบิลลี่เล่นเลวนู่นจักจักวงวง ข้าว่าเจ้าข้าว่านาย คนที่หยดรุ่งรุ่งหยดเจ้าเป็นดินด้วยก็ต้องแรง จริงไหม ครับแต่ว่าบังกะโลนะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม เกล้ากระหม่อมนายยศทองกราบถวายบังกะโลมาจากอะไรอ่ะ เย็ดแมว ไม่จ่ายต้องไม่จ่ายบังกะโลชุบรับชุบรับเย็ดแมวแล้วบังไงเลย อ่ะบังโครน อ่ะบังไงเลย วะ เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ เชิญพี่นั่งตามสบาย คนหน้านี่นายยอดทองลูกคนกลางนู่นนายลูกมี่ คนล่างนู่นนายโต นี่ทั้งสามคนจะเป็นพระพี่เลี้ยงให้กับเธอเอง ฮะ จริงเหรอเนี่ย มันเราก็ปักป้อน ไม่ต้องเกลียดลูกทำละเธอให้สบาย เอ๊ะ สวัสดีนะเมียเอาไอ้ไรบัตรเรือลูก นี่เมียจำผัวไม่ได้เลยเนี่ยพอดีใจที่ได้มาเจอเมียเนี่ยร้าว ได้บัตรปลื้อเด่นมีเดี๋ยวก็บอกอยู่ว่าสติวิปลาสวิกลจริต แต่มึงก็อย่าไปตื้นนางไอ้เนี่ยไงตรง <laughs> นุกเหยียดแหวนนุกตัวเดียวมึงตาเล่ อันปื้อยาว แล้วมึงตาเล่ตัวเดียวเจียบ้าดื่มกูก็ยังอยู่ พาคนบ้ามากว่ากับกูเนี่ยนุกไอ้ต้องหนังไอ้แหน่งดิลูก นี่เมียจำผัวไม่ได้เลยเนี่ย ผัวไหนเมียไหนอะลูกนี่อาจารย์นี่ลูก ผัวเสียใจเมียจำผัวไม่ได้ฮะ นี่ก็เมียฉันอีกคนเนี่ย เมียสบายดีไหมจ๊ะ เมียสบายดีจ้ะผัวจ๋า แล้วว่าผัวนี่ไม่คล้องใจเมียมั้ง ไอ้ไรนายยอดทองนางไอ้แหน่งลูกหยาเตียวบ้ายอ มารู้ไม่เชื่อบ้าเดิมกูยัง <laughs> นกกันแน่ ก็ได้กูบ้า อย่าบ้าใจตรงโอ้กูไม่เกี่ยวเหยียดมันกูหม้อบ้ากูครั้น ไม่ทราบว่านี่ แล้วตึง พวกนี่ไปคิดถึงเมียพวกไปได้หลายวันเมียคิดถึงพวกรู้ไหม เมียคิดถึงพวกพวกจ๋าจุบตีที่พวก ตีแน่โอ้ย ใจต้องตุกตบไม่จะตบ เรือบันปลื้นแปลกตึงเลยแกวีมือตกเหยียดแม่ในตบ ปั่นเปลือลูกคืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ ผมไม่ได้วิกลจริตหรอกครับเอาแล้วนายมันปั่นเปลือเอ็นตาเหลียกจ้านพวกเมียพวกเมียเล็กเดียวคืออย่างนี้ครับผมอยากทำให้อาจารย์เห็นครับ ว่าคนเราเนี่ยนะครับ โอ้อยู่ในธรรมะคิดดูเสียอาจารย์ลูกศิษย์วัดของอาจารย์เนี่ยอยู่ห่างอาจารย์แค่วามือเดียว ธรรมะไม่สามารถเยียวยาจิตใจของพวกเขาได้ นี่แหละครับคนชั่วมันถึงมีทุกหย่อมหญ้า อ๋อ นี่แสดงว่าเธอไม่ใช่วิกลจริตผมไม่ได้วิกลจริต แล้วน้อยก็แหละ ตกลงแค่บ้าว่ากูเบลอล่ะไอ้นั้นมึงกันเบลอ เหยียดแม่มึงกันเปลี่ยน หนังไม่รู้จักหนังไอ้หนัง เหลือลำมันดีตกตบแล้วจะตกทีบล่ะ เอาปนี้ลูกยะเจ้ากว่าใจเทพฤทธิ์ เธอไปปักพ่อนลูกกุฏิตาลังวัด ฮะแล้วก็ให้นายยศทองนายลูกมี่แล้วก็นายโต้นี่กว้าวดูแลหลักษา ช่วยกันเยียวยาจิตใจเราก็ทำจิตใจให้สบายตามใจเคยว่าพลือในเมื่อเรามี จิตใจที่ไม่อาฆาตนี่หรอก ผมมีเรื่องทุกข์ใจบางอย่างที่จะเล่าให้อาจารย์ฟัง แต่ผมไม่สะดวกเล่าตอนนี้ครับไหวคำๆเราก็เดี๋ยวก่อยข้าวมาที่กุฏิจาน แล้วคอยมานั่งคุยกันเรื่องปัญหาที่มันเกิด ได้ครับหลวงพ่ออาจารย์ครับไปนายยศทองนายลูกมี่นายตู้พระเจ้ากว่าชายไปพักผ่อน งอแล้วพระโยคี นี่หรือคอยพินิจ
แล้วพระโยคีคอยพินิจพิจารณา ถึงปัญหาขององค์ชายที่พากายมาถึง หวังจะเอาสมาธิเป็นที่พึ่งแล้วยกอีกจากหนึ่งถึงเชียงอิน งามเอ่ยทิลบุรี แล้วยกจากหนึ่งถึงเชียงอิน เอ่ยทิลบุรี ยกนครเชียงอินแล้วทิ้นประเทศมีขอบเขตรั้วรอบ นี่อยู่ขอบเขตกัน แต่ต้องมารายพระทรงทันพระราชันลาลับ นี่มาดับโลกไปเหลือพระแม่ต้องแก้ไข ลูกนาในปางนา นี่เธอดูสิจ้ะลูก แม่จะเอาเวลาไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้เนี่ย ตอนนี้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ก็อยู่เย็นเป็นสุข เวลาว่างของแม่ก็ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อของเธอ เนื่องจากเสด็จพ่อของเธอนี่ลูก ได้สิ้นพระชนม์ไปก็เป็นเวลา3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้สิแม่มีเรื่องทุกข์ใจ กราบถวายบังคมเพคะเสด็จแม่ ไม่ทราบเสด็จแม่ทรงทุกข์พระทัยเรื่องอะไรหรือเพคะทูลกระหม่อมจะเรื่องอะไรอีกล่ะลูก ก็เรื่องไอ้ผู้ยักษ์นันทจักรที่มันส่งสารมาจะขอแม่แต่งงานนะสิลูก ยักษ์นันทจักรใช่ มันบอกถ้าแม่ไม่ยอมรับรักมันเนี่ยมันจะยกไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ของมันเนี่ยยกทัพยักษ์เนี่ย มาบดขยี้บ้านเมืองของเรา แม้แต่ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์มันก็ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว แม่อุตส่าห์ทำบุญทำกุศล นี่แหละลูกสิ่งที่แม่ได้รับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม เมื่อคืนเนี่ย หม่อมฉันก็ได้ฝันถึงเสด็จพ่อเอานี่ลูกฝันถึงเสด็จพ่อเลยลูกเพคะเสด็จแม่ เมื่อลูกฝันเห็นพ่อพ่อมาบอกอะไรบ้างล่ะลูก เสด็จพ่อมาบอกในฝันว่าให้หนูเนี่ยไปทำบุญทำกุศล พาสังฆทานไปถวายหลวงพ่ออาจารย์ที่วัดเชียงราช ที่วัดเชียงราชเพคะเสด็จแม่ แล้ววัดเชียงราชมันเดินทางไกลนะลูก จากบ้านเมืองเชียงอินของเราเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งคนละทวีปกันเลยนะลูก แต่ถึงอย่างไรหนูต้องเดินทางไปทำ ถวายสังฆทานให้เสด็จพ่อ เสด็จพ่อบอกว่าให้ไปที่นั่นแล้วลูก บ้านเมืองของเราเนี่ยจะรอดพ้นจากน้ำมือพวกยักษ์พวกมารอย่างนั้นเลยลูกเพคะเสด็จแม่ แล้วลูกจะเดินทางเมื่อไหร่ ลูกกะจะเดินทางวันนี้เลยเพคะเสด็จแม่ เพราะต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายวัน ลูกจะไปวันนี้แล้วก็ไปเดี๋ยวนี้ จะไปกี่คนล่ะลูก ลูกจะเดินทางไปกับพี่ปุ้มปุ้ยค่ะ จะเดินทางไปกับปุ้มปุ้ย
อันเลยเป็นการเสด็จแม่ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ แล้วฉันจะพาน้องกินแก้วไปเองเป็นการเสด็จแม่ เสด็จแม่ทรงไว้พระทัยได้เลยนะเพคะทูลกระหม่อม
เอาเถอะนะปุ้มปุ้ยยังไงก็ฝากลูกฉันด้วยดูแลกลิ่นแก้วให้ดี
แม่ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวอาปุ้มแล้วว่าปุ้ยจะจัดการเองแม่กา
พี่ปุ้มปุ้ยจัดเสื้อผ้าจัดของให้เรียบร้อย เราเนี่ยจะต้องเดินทางค้างแรมหลายวัน
ไอ้นั่นไม่ใช่ปัญหาค่ะ พี่ตชดนี่น้อง
พี่ปุ้มปุ้ยเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ว่ามาไม่น้องแตกแตงจุดเดียวค่ะ เหมือนกันเลยกับหลวงจานนั้น
ชานไหนอ่ะ ชานไหนอ่ะ
ชานที่ว่าติดตามเจ้าไก่อันแน่ อันกิ๊กเก่าจะเลยค่ะ
อ๋อนี่พี่ปุ้มปุ้ยมีแฟนหลายคนเลยเนี่ย
ไอ้เรื่องเป็นไม่ต้องแรงตึง ให้พี่ยังกรักเม็ดอันอย่าว่าเอินว่าไกลผู้กองแมวอัน
ผู้กองแมวไหนอ่ะ
ผู้กองแมวส้มใจเจน่าลงกันกา คนที่ตัดหยวกไม้นั่งงั้น อันผู้กองแมวกะกิ๊กเก่าจันเลยกา วันก่อนตาจันหลันกาวต้มหยกขึ้นแหลน แต่เวกไปนั่งบาจันอยู่ที่ร้านคิดตั้นไม่ใจปรือ
พอตาจันว่าชื่อจำฉันไม่ได้กะ ต่ำใจหมวกน้อยผู้กองแมวเด้อมายืนดอมอยู่กลางโรงเด้อ ร้อยเด้อ ต่ำว่าใจหมวกต่ำว่าฉันจำไม่ได้ <laughs> พอฉันตักช่วยรถเครื่องรับเลย <laughs> บัดจี้แมว ร้อยแล้วแต่ว่าผู้กองแมวอย่าเตียไปว่าตะกาอันตะตะว่าไม้ผู้กองแมวอันเบอร์อะไรว่าตังประเมตังนองและก็ตังจันไม่จะยังเตได้ยืนทำไมเหรอพี่ปุ้มปุ้ยอ่ะแล้วผู้กองแมวตัดยวกไม้เองเป็น งั้นเหรอ มันเลยการแต่ว่าต้องตามคืนก่อนอันนี้ไม่จะตัดนี่ว่ารูรอบเดียวกัน กันจันกับเรียวว่าตาคืนนี้ไม่ตัดไม้จันแหละกูก็ไปโดกลุด โรตันแกอันไปถึงอะโรตัดยวกตั้งไว้แล้ว ตัดมาตั้งเล็กไม่รุงนุกะ อย่างนั้นเหรองั้นแหละงั้นแหละกะ แต่ปั่นปลือลงแมวนะหลับที่หลับป้อนเลยจันใหญ่ป้อนลักอี้แต่ตัดยวกอายอัน จัดนาจันใดตาเต็มเกิดขึ้นมาก็ไอ้ใกล้เย่ยาวเต่ายวกนะลงแมวนะ พูดอะไรบ้าบ้าพี่ปุ้มปุ้ยเอาไม่ใจตับปลือกับกิ๊กเก่าจานเลย ก็ไปอย่างเดียวกันแล้วแต่เด็กก็เจ้าไก่เอ้ยนั่งบูดเอ้ย ผู้ว่ากำไปนั่งอยู่มันนี่ พอจักปักผ่อนไปอีจี้ พอว่าโรงงานอาร์ตไม่ติดไปไหนผ่อนเซนจูรี่ค่ะ เอาแล้วร้านตอนนี้ร้านพวกนั้นไปไหนหมดแล้ว <laughs> ฟังมาแล้วค่ะกินกันโม่นี่ไปกินกันรุงกินจนว่าร้านก็เจ๊งค่ะ เจ้าไก่นูร้อยเลยไปออกเด็กว่าเป็นตะเกใกล้มายางค่ะ แม่วันปูกองเลยนั่งบูดนูตานาย แล้วมันจิ๋วนั่งบูดนั้นมันออกจินนายนูกะ นายจับมันว่าเนี่ยมาเคลือแต่กับผมชอบตัวตานายนั่น โตก็นายสงกล้ามันจะโตจับมันนี่การพูดนั้น อันบวชอยู่ตวง บวชอยู่คนหนึ่งเลย ใครเลยไอ้นั่งล้ำกะ ไอ้นั่งตูล้ำลำกามโค้งโกงโกงอาก็ บวชไม่ใจจึกตี อันเป็นปลาอยู่เลย เดี๋ยววันนี้จันไปวัดแล้วกูกวาดไอ้วนป่านตักบัง เอาเถอะนะ กินแก้วเพคะเสด็จแม่ ถ้ายังไงลูกรีบเดินทางนะลูกอย่าทะเลถลายไปไหน ให้ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีผู้ชายเดี่ยวเดียวนี้เนี่ย ไว้ใจยากนะลูกเพคะเสด็จแม่ก่อนเดินทางแม่จะสั่งอะไรไว้สักหน่อยนะลูกเพคะเสด็จแม่ งอเราเกิดเป็นหญิงนี่หรือนุย